ครม.เห็นชอบลดค่าไฟ 16.05 สตางค์ต่อหน่วย ช่วยผู้ใช้ไฟ 3 กลุ่มมีผลมกราคมถึงเมษายน 2568 กระทรวงพลังงานนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาความเห็นชอบในหลักการมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าแก่ประชาชน ซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องจากมาตรการเดิมที่ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 และสิ้นสุดลงนะคะเมื่อเดือนธันวาคม 2567 โดยมาตรการที่เสนอในครั้งนี้ก็เป็นการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางโดยการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครวมทั้งผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือจำนวน 16.05 สตางค์ต่อหน่วยเป็นระยะเวลา 4 เดือนตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2568 จากการดำเนินมาตรการดังกล่าวตลอดระยะเวลา 4 เดือนค่ะก็คาดว่าจะมีผู้ได้รับการช่วยเหลือรวมทั้งสิ้นประมาณ 21 ล้านราย แล้วก็ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นประมาณ 1,700 ล้านบาทหรือว่าประมาณ 425 ล้านบาทต่อเดือนขณะที่นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ย้ำนะคะว่ามาตรการที่เสนอในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางโดยการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแก่ผู้ใช้ไฟฟ้ามีดังนี้ค่ะ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 2. ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและ 3. ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือจำนวน 16 บาท 5 สตางค์ต่อหน่วยซึ่งเป็นการลดก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มและใช้เงินจากงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นพ.ศ. 2568 ค่ะ